เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องที่เราสืบค้นหาข้อมูลตามแหล่งต่างๆ และทำการเรียบเรียงขึ้นมาใหม่ โดยนำเสนอในรูปแบบของสถานีมวยปล้ำ เป็นประจำของทุกๆปีของสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่จะทำการปลดนักมวยปล้ำให้ออกจากสมาคมไป ล่าสุดมีสองนักมวยปล้ำที่ไม่คาดคิดว่าจะโดนปลดกระทันหันแบบนี้ braun strowman และอลิสเตอร์แบล็ก สองนักมวยปล้ำที่น่าจะเป็นเสาหลักของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แต่ทว่าทั้งสองกลับถูก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ปลดออกจากสมาคมไปเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ยังมีรูบี้ไลออต เมอร์ฟี่ รานา และซานทานาที่โดนไล่ออกด้วยเช่นกัน ผมก็ไม่เข้าใจกับสิ่งนี้เลย มันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาทำผิดอะไร ทำไมถึงโดนไล่ออก บารอนคอร์บินได้แสดงท่าทีไม่เห็นด้วยที่เพื่อนๆนักมวยปล้ำบางส่วนโดนไล่ออกไป การโดนจ้างออกของเหล่านักมวยปล้ำสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ในครั้งนั้น ก็สร้างความเสียใจให้กับเพื่อนๆนักมวยปล้ำหลายคนเป็นอย่างมาก หลายคนได้แสดงความรู้สึกผ่านทางโซเชียลของตน อนาคตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ จะไปโลดแล่นในสมาคมอื่น หรือจะรอให้สมาคมกลับมาจ้างใหม่อีกครั้ง หรือจะยุติบทบาทการเป็นนักมวยปล้ำณตรงนี้ ทางเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้เลย สมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีเหตุผลอะไร ทำไมถึงต้องไล่พวกเขาออกด้วย เรามามองในมุมมองของนายจ้างกันบ้างนะครับ แน่นอนไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนๆ การไล่พนักงานออกแบบกระทันหันแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตเอามากๆ แน่นอน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ปลดนักมวยปล้ำทุกๆปีอยู่แล้ว แต่ช่วงโควิดจะเห็นปลดเยอะเป็นพิเศษ ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา นับว่าเป็นช่วงที่ตลาดมวยปล้ำซบเซาเอามากๆ สมาคมมวยปล้ำทั่วโลกต่างก็ได้รับผลกระทบนี้ทั้งสิ้น ปัญหาหลักๆก็เกิดจากโควิด สิบเก้า โรคระบาดที่สร้างความชิบหายไปทั่วโลกวงการมวยปล้ำก็โดนผลกระทบนี้ไปเต็มๆ ผู้คนต่างเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่กล้าออกไปไหนเพราะกลัวติดเชื้อ อีกทั้งทางภาครัฐก็มีนโยบายมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อไม่มีใครกล้าออกไปไหน มวยปล้ำที่ต้องอาศัยผู้ชมในการซื้อตั๋วเข้ามาดูโชว์ รายได้ส่วนนี้ก็หายไป รายได้จำหน่ายตั๋วก็คือรายได้ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงแหล่งสำคัญเพื่อให้สมาคมอยู่รอด สมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่มีโชว์มากมาย ศึกรอ ศึกสแมคดาวน์ ศึก เอ็น เอ็กซ์ ที และรวมไปถึงศึกใหญ่ Pay-Per-View ต่างๆ ทุกครั้งที่สมาคมจัดโชว์ ก็จะมีผู้คนเข้ามาชมกันอย่างหนาแน่นทุกครั้ง เงินก็ไหลเข้าบริษัทตลอด แต่พอโควิด สิบเก้า เข้ามาทุกอย่างต้องพังหมด รายได้ส่วนนี้ก็หายไป เม็ดเงินก็หายไปอย่างมหาศาล ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด โควิด สิบเก้า จะอยู่ในสถานะที่ควบคุมได้แล้ว วงเล็บที่อเมริกา ผู้คนต่างได้รับวัคซีนกันมากมาย วงเล็บที่อเมริกา ผู้คนในอเมริกาตอนนี้ได้ออกไปพบปะกันแล้ว และบางส่วนก็ไม่มีใครสวมหน้ากากกันแล้วทำให้เดือนเมษายน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี สามารถจัดศึก เรสเซิลมาเนีย ครั้งที่ สามสิบเจ็ด แบบมีคนดูได้อีกครั้ง ซึ่งก็เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีกว่าๆเลย และก็ได้เสียงตอบรับที่ดีเช่นเคย และในตอนนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กำลังจะมีแผนให้คนดูได้เข้ามาชมกันในสนามอีกครั้งในช่วงเดือนกรกฎาคม ต้องมาดูว่าจะมีเสียงตอบรับจากคนดูดีแค่ไหน ย้อนกลับมาในช่วงปี สองพันยี่สิบ ปีที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนักๆ ช่วงนั้น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็มีการปลดนักมวยปล้ำและบุคลากรในสมาคมมากมาย นักมวยปล้ำที่ไม่มีบทบาทก็ถูกจ้างออกทันที หรือใครทำพฤติกรรมแย่ๆหลังฉาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็เอาจังหวะนี้ปลดเขาออกเช่นกัน แต่บางที ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ปลดนักมวยปล้ำออกอย่างไม่มีเหตุผลเลยก็มี สิ่งที่ทำไปก็เพื่อความอยู่รอดของสมาคม ทางสมาคมสามารถทำได้ทุกอย่าง เพราะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี คือองค์กรระดับโลก และอยู่มานานมากนับสิบสิบปี เขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอด แม้จะต้องเสียใครไปก็ตาม เมื่อขาดนักมวยปล้ำและบุคลากรอีกมากมาย และรวมไปถึงการขาดรายได้จากการขายตั๋วเข้าชมในสนาม นี่ก็เป็นงานหนักจริงๆที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต้องพบเจอ นับว่าเป็นความโชคร้ายเอามากๆ แต่ทว่าก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง เพราะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไม่ได้มีรายได้จากผู้ชมในสนามอย่างเดียว ยังมีการขายลิขสิทธิ์ศึกเล็กศึกใหญ่ต่างๆ ให้กับสื่อต่างๆทั่วทุกมุมโลก แน่นอนว่าประเทศไทยก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์จาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เพื่อเอาศึก Raw และ SmackDown เอามาพากย์ไทยเช่นกัน และสามารถรับชมได้เฉพาะผู้ที่มีกล่อง Tree Broadband เท่านั้น และนอกจากการขายลิขสิทธิ์แล้ว ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเอาไว้ขายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ เข็มขัด ของเล่นต่างๆ และอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับนักมวยปล้ำ และอีกรายได้ที่สำคัญของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นั่นก็คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Network เป็นแอปสำหรับดูมวยปล้ำโดยเฉพาะ อารมณ์ก็เหมือน Netflix นั่นแหละ โดยแอปนี้จะเป็นแอปเหมารายเดือนตกเดือนละ สามร้อยสี่สิบ บาท ทุกคนสามารถดูแมตช์ทุกแมตช์ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้ และยังรวมไปถึงการถ่ายทอดสดศึกใหญ่ และเหตุการณ์ลับเฉพาะอีกมากมาย ปัจจุบัน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Network ก็มีผู้ใช้หลายล้านคนทั่วทุกมุมโลก ทั้งหมดนี้ยังถือว่าโชคดีที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีรายได้หลายทาง ทำให้สมาคมอยู่รอดจากวิกฤตโควิด สิบเก้า มาได้ แต่นั่นมันก็ไม่มากพอที่จะสามารถให้สมาคมอยู่รอดต่อไปนานกว่านี้ได้ หากไม่มีการปลดพนักงานหรือลดค่าใช้จ่ายอื่นๆ นอกเหนือจากเงินแล้ว ว่ากันว่าปัญหาภายในของสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน ฝั่งหนึ่งพยายามปั้นนักมวยปล้ำคนนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็กดนักมวยปล้ำคนนั้น ฝั่งหนึ่งอยากจะทำแผนแบบนี้ ฝั่งหนึ่งก็อยากทำแผนแบบนั้น แน่นอนมันมีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ นักมวยปล้ำบางส่วนที่โดนจ้างออก สาเหตุส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากปัญหาการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายขององค์กรนี่แหละ เมื่อได้ฟังมุมมองของนายจ้างหรือสมาคมไปแล้ว มาดูมุมมองของนักมวยปล้ำกันบ้าง หลายคนถูกปลดก็เพราะว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไม่ได้ต่อสัญญา สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะความนิยมของนักมวยปล้ำคนนี้มีไม่มากนัก ตัวนักมวยปล้ำเองไม่สามารถแสดงความสามารถได้ดีเท่าที่ควร คาแรคเตอร์ที่ดูจืดชืด ทักษะการปล้ำ หรือแม้แต่การพูด นักมวยปล้ำหลายคนไม่สามารถทำทุกอย่างได้ นั่นก็ทำให้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไม่ได้ต่อสัญญานั่นเอง หลายคนถูกปลดก็เพราะว่าเจ้าตัวต้องการจะออกแล้วจริงๆ บางคนอยากไปอยู่กับครอบครัว หรือไปหาความท้าทายใหม่ๆในชีวิต แต่บางคนถูกปลดก็เพราะทำตัวแย่ๆในชีวิตจริง อย่างเจ้าวาเลนทีนรีมที่ทำพฤติกรรมไม่ดีคือการไปล่วงละเมิดทางเพศ เมื่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี รู้ข่าวก็ลงดาบเจ้านักมวยปล้ำดาวรุ่งคนนี้ซะเลย แม้ว่าวาเลนทีนรีมเองจะมี back ที่ดีก็ตามก็เหอะ แต่ทว่าบางคนก็โชคร้ายหน่อย ที่อยู่ดีๆก็โดนจ้างออกซะงั้น อย่าง braun strowman และอลิสเตอร์แบล็กและคนอื่นๆที่ผมกล่าวไปในต้นคลิป โดยหลังจากที่รู้ว่าโดนไล่ออก เหล่านักมวยปล้ำที่โดนไล่ออกก็ได้ออกมาแสดงความรู้สึกผ่านทางโซเชียลของตัวเอง โดยบรอนได้โพสต์ว่า ชีวิตหลังจากนี้จะอยู่ในบทบาทอะไร พอหลังจากโพสต์ไปก็มีแฟนๆมาคอมเมนต์กันมากมาย ทางด้านของอลิสเตอร์แบล็กหลังจากรู้ข่าวเจ้าตัวก็ไม่ได้โกรธวินส์แม็กแมนหรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลย ตัวเขานั้นยอมรับในการตัดสินของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และตัวเขาหลังจากนี้ก็เตรียมกับความท้าทายใหม่ๆที่รอเขาอยู่ในวันข้างหน้า ด้านของเมอร์ฟี่ก็ได้โพสต์ว่า ตอนนี้ผมตื่นเต้นกับการผจญภัยครั้งใหม่ ผมโชคดีได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย นับว่าเป็นเรื่องที่น่าใจหายเช่นกัน โดยเฉพาะคนที่ดูมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เมื่อเห็นนักมวยปล้ำที่เราพบกันทุกสัปดาห์ได้ออกจากสมาคมไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่น่าใจหายมากๆ และเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่สมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ยังมีสมาคมมวยปล้ำอื่นๆ ที่มีการปลดนักมวยปล้ำออกเช่นกัน คนเก่าออกไป คนใหม่ก็เข้ามา มีพบก็ต้องมีจาก มันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตอยู่แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทางสมาคมถึงไล่พวกเขาออก ทั้งๆที่บางคนก็ยังมีบทบาทเด่นๆอยู่ อาจจะเป็นเรื่องเงิน การเมืองในองค์กร หรืออาจจะเป็นตัวของนักมวยปล้ำเอง เราก็บอกไม่ได้เช่นกัน ไม่แน่หากสถานการณ์ของสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ดีขึ้น ทางสมาคมอาจจะจ้างพวกเขาเหล่านี้ให้กลับมาขึ้นปล้ำได้อีกครั้ง แต่ตอนนี้เราขอให้นักมวยปล้ำที่โดนปลดไป ไม่ว่าจะเป็นของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หรือไม่ว่าจะเป็นของสมาคมอื่นๆ เราขอให้พวกเขาได้เจอกับเส้นทางใหม่ๆโดยเร็ว หรือกลับมาปล้ำได้อีกครั้งโดยเร็ววันเร็วคืนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะกลับมาปล้ำที่สมาคมเดิม หรือจะไปปล้ำที่สมาคมใหม่ก็ตาม สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ